วันนี้จะพูดเรื่อง สติปัฏฐานสี่ให้ฟัง สติปัฏฐานสี่นี่ก็แปลว่า ฐานอันเป็นที่ตั้งของสติ ก็มีด้วยกันสี่อย่างคือ หนึ่ง เห็นกายในกาย สอง เห็นเวทนาในเวทนา สาม เห็นจิตในจิต แล้วก็สี่ เห็นธรรมในธรรม ในเบื้องต้นเรามาทำความเข้าใจกับ การเห็นกายในกาย พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง กายในกายในที่นี้ก็คือหมายความว่า ร่างกายของเราที่มีอาการสามสิบสองที่ประกอบไปด้วย ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนี่ ก็เรียกว่ากาย ถ้ากายในกายก็หมายความว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่า กายก็อันหนึ่ง กายในกายก็อันหนึ่ง ทีนี้พระพุทธองค์ให้ ทรงเห็นกายในกาย สมมุติว่ากายอันที่หนึ่ง ก็คือกาย กายอันที่สองก็คือกายในกาย พระพุทธองค์ให้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ นะ ทีนี้มาทำความเข้าใจ กับคำว่ากาย และก็กายในกาย กายนี่ก็ประกอบไปด้วยนี่แหละธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่เป็นตัวเรานี่แหละสูงเท่านั้นน้ำหนักเท่านี้ นะ ดำขาว อย่างเงี้ยอันนี้คือกาย ที่เป็นร่างนี่นะร่างนี่ ร่างนี่คือกาย ก็ประชุมกันของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั่นแหละให้ สูงเท่านี้ยาวเท่านี้กว้างเท่านี้ เป็นคนขาวคนดำก็ว่ากันไปน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้เรียกว่าเป็นตัวคนเป็นโบดี้ อันนั้นคือกาย สิ่งเหล่านี้คือกาย มันเดินได้มันไปได้มันนอนได้นั่งได้กินน้ำได้ขับถ่ายได้ตัวกายเนี่ย เรียกว่าประชุมกันของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เรียกว่าก้อนก้อนหนึ่ง เรียกว่าคนคนหนึ่งนั่นแหละคือกาย แต่ทีนี้ตัวกายในกายที่พระพุทธเจ้าทรงให้มองเห็น ให้มีสติระลึกเห็น ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อย่างนี้ ก็คือความเคลื่อนไหว ไอ้ตัวกายในกายคือความเคลื่อนไหวทั้งหมด ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนั่นแหละชื่อว่ากายในกาย อ่า อย่างเช่นว่ากับพริบตานี่ก็เคลื่อนไหว เดินก้าวขานี่ก็เคลื่อนไหว นะ การพูดนี่ลิ้นก็เคลื่อนไหว การกลืนอะไรสักอย่าง ลงไปในลิ้น ก็คือความเคลื่อนไหว การเคี้ยวคือความเคลื่อนไหว การดื่มน้ำ การกินอะไรสักอย่างหนึ่งก็ลงไปในลำไส้ก็เคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง การเคลื่อนไหวการที่มันไม่อยู่นิ่ง การที่มันไหวไป สิ่งที่มันไหวไป ในกายนี้ เบื้องต้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงเรื่องของ ลมหายใจ ลมหายใจนี่คือการไหลเข้าไหลออกคือเคลื่อนไหว จุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง นะการเคลื่อนไหวของลมนั้นก็ชื่อว่ากายในกายเหมือนกัน การที่ยกมือพลิกมือคว่ำมือ อันนี้ก็เป็นกายในกายเหมือนกัน แล้วก็ การที่มันก้าวขาเดิน นี่ก็เป็นกายในกายเหมือนกัน บางคนปฏิบัติทางยุบหนอพองหนอ ให้เห็นท้องพองให้เห็นท้องยุบ และลึกเห็นด้วยสติ เมื่อลมหายใจเข้าท้องมันก็พองออก เมื่อลมหายใจออกท้องมันก็ยุบเข้า พองยุบนี่ก็ให้เห็นประจักษ์ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยสิ่งที่ระลึกเห็น เนี่ยคือเห็นกายในกาย เห็นลมหายใจเข้าเห็นลมหายใจออกก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นท้องพองขึ้นเห็นท้องยุบลงก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย หรือว่าบางคนปฏิบัติยกมือแฮนด์มูฟ เห็นมือเข้ามือออกมือเคลื่อนมือไหวมือคว่ำมือหงาย อันนี้ก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย คือเห็นการเคลื่อนไหวนั่นแหละ หรือบางคน พิจารณาตามผิวหนังเป็นคันเป็นเย็นเป็นอะไรนี่เห็นกายในกายทั้งสิ้น อาบน้ำชำระร่างกายเทน้ำลงไปในตัวเนี่ย เย็นว่าไปทั้งล่างนี่ถ้าเห็นก็ชื่อว่าเห็นกายในกายได้เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นความเคลื่อนไหว สังเกตง่ายๆคือคนตาย จะมีแต่กายอย่างเดียว คนที่นอนตายอยู่นี่นะไม่หายใจไม่ท้องพองท้องยุบ ไม่กระดิกนิ้วไม่กระพริบตา ไม่ท้องพองท้องยุบ ไม่ไหวคนตายโดนตายแล้วเขาเรียกว่ามีแต่กายนั่นแหละคือกาย อันนั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงแสดงว่าเห็นกาย แต่ให้เห็นกายในกาย ทีนี้คำว่ากายในกายคือความเคลื่อนไหว กายก็คือมันนอนตายอยู่แอ่งแม้งนะไม่มีการเดินไม่มีการ นั่งไม่มีการยืนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น แต่พอเห็นกายในกายก็คือเห็นความเคลื่อนไหวทั้งหมด เพราะฉะนั้นบุคคลผู้จะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ให้ตรงตามคำที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ก็คือตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำและก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในการเห็นนั้น เรียกว่า ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ คำว่าโลกในที่นี้ก็คือกายกับใจ กายกับใจนี่ชื่อว่าโลก โลกนี้ก็มีอยู่กับเราทุกคน ที่เราเข้าใจว่ากายเราร่างกายเราเข้าใจว่าจิตใจของเรา เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเราความจำได้หมายรู้ของเรา จริงๆสิ่งเหล่านั้นก็คือโลก โลกนี้มันก็เกิดมันก็ดับตามภาษาของมันเป็นโลก เมื่อเกิดมาแล้วเมื่อมีผัสสะมันก็เป็นโลกมีความปรุงแต่งในตัว เมื่อตาเห็นรูปก็เกิดจักษุวิญญาณขึ้น รู้แจ้งการเห็นขึ้น เมื่อหูได้ฟังเสียง ก็เกิดได้ยินขึ้น เมื่อลิ้นจมูกได้กลิ่นก็เกิดการรู้แจ้งว่ากลิ่นหอมกลิ่นเหม็นขึ้นมา เมื่อลิ้นได้รสก็รู้ว่ารสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรสเผ็ด เมื่อกายสัมผัสลมพัดมานี่เย็นปะทะผิวก็เย็น หรือว่าถ้าร้อนไฟมาปะทะผิวก็ร้อน หรือว่าไปโดนตำแยมันก็คัน เย็นร้อนคัน โดนหมอนโดนอะไรก็นุ่ม โดนน้ำแข็งก็เย็น ผิวน่ะนะที่มากระทบกายน่ะโดนหนามทิ่มก็เจ็บ สิ่งเหล่านี้คือการกระทบทางกายก็เกิดจากสุวิญญาณเรียกว่ากายวิญญาณขึ้นทางกาย ใจก็เหมือนกัน ใจนี่ก็อยู่เฉยๆเหมือนความรู้แจ้ง ขึ้นอยู่แต่ว่าเมื่อจิตใจอารมณ์เกิดทางใจเรียกว่าธรรมอารมณ์ การตรึกการนึกการคิด การเกิดขึ้นของอ่าการวาดภาพเรื่องนั้นเรื่องนี้จินตนาเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นธรรมอารมณ์ที่เกิดมา แล้วจิตใจก็ไปรับรู้เป็นมโนวิญญาณขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่า อายตนะก็ได้เรียกว่ารูปนามก็ได้เรียกว่ากายใจก็ได้ แต่นี่ก็คือโลกเรียกว่าโลกก็ได้ สิ่งที่มีที่เป็นที่ปรุงแต่งเขาเรียกว่าโลก โลกนี้ก็มีอยู่แล้วของเขา เพราะฉะนั้น พระผู้ปฏิบัติท่านว่าจะรู้แจ้งโลกคือรู้กายรู้ใจนี้ แต่ในเบื้องต้นจะรู้ก็คือต้องมา พิจารณาเห็น กายในกายนี้เป็นเบื้องต้นพระพุทธองค์แสดงอย่างนั้น นะเมื่อเห็นกายในกายนี้อยู่เป็นประจำแล้วก็จะกลายเป็นสติปัฏฐานสี่ นะเห็นคือเห็นความเคลื่อนไหวดังกล่าวมาแล้วคือเห็นลมหายใจชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นท้องพองท้องยุบก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นยกมือเข้ายกมือออก คว่ำหงายมือนี่ก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เดินเห็นกายเคลื่อนไหวก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เหล่านี้ ให้เราพิจารณาเห็นด้วยสติระลึกได้ เมื่อสติระลึกได้ อยู่เป็นประจำก็ได้ชื่อว่า เจริญสติปัฏฐานสี่ในข้อเห็นกายในกาย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเลย วันวันหนึ่งลมหายใจเรามีประมาณ สองถึงสามหมื่นเที่ยวเข้าแล้วก็ออกอยู่นั่น ถ้าเราไม่กำหนดรู้เลยได้ชื่อว่าเราไม่เห็นกายในกาย ท้องเราพองเรายุบวันหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่นเที่ยว เราก็ไม่ได้กำหนดเห็นว่ามันพองมันยุบก็ชื่อว่าไม่เห็นกายในกายได้ ชื่อได้ว่าไม่ได้ปฏิบัติ ตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าในสติปัฏฐานสี่ เป็นโมฆะ นะหรือว่าวันหนึ่งเราก้าวขาเดินอาจจะสองสามพัน ก้าวต่อวันเราไม่ได้กำหนดรู้เลยว่ามันไหว เนี่ยมันเคลื่อนไหวไม่เห็นมันเลยสักสักครั้ง อันนี้ก็ชื่อว่าไม่ได้เจริญ กายในกาย ไม่เจไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่ หรือว่าเรามือพับมืองออย่างพระท่านก็บอกว่า ให้รู้เวลา ห่มจีวรเวลาฉันบิณฑบาตมือเข้ามือออก การเคลื่อนไหวการย่างกล้าย ย่างกลายนะเดินหน้าถอยหลัง ให้รู้หมด กำหนดเห็น สิ่งที่มันไหวนั่นแหละคือกายในกาย เมื่อเห็นกายในกายชัดนั่นก็จะกลายเป็นสติปัฏฐานสี่นะ รู้ว่าอ๋อนี่แหละคือกายในกายนะจิตก็จะตั้งมั่น แล้วก็จะเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมเป็นขั้นต่อไป ก็จะเป็นจากสติปัฏฐานสี่ก็เป็นสัมมัปปธานสี่ความเพียรชอบ อิทธิบาทสี่ความพอใจในสิ่งนั้นและก็อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดไปตามลำดับ แต่เบื้องต้นก็ให้เห็นกายในกายนะ สรุปแล้วกายในกาย ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงก็คือ กายก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มารวมกันเป็นก้อนเป็นคนเป็นสูงเป็นต่ำเป็นดำเป็นขาว น้ำหนักเท่านั้นเท่านี้เป็นคนคนหนึ่งชื่อว่ากาย กายในกายก็คือความเคลื่อนไหวในกายนั้นทั้งหมด นะจะหายใจเข้าหายใจออกเห็นลมนั้นก็คือกายในกาย เห็นการเคลื่อนไหวการเดินการย่างก้าว จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอันนั้นก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นท้องพองท้องยุบก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นมือเข้ามือออกก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย ทุกสิ่งอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในนี้ เห็นเข้าไปในนั้นชื่อว่าเห็นกายในกายทั้งหมด นะถ้าเจริญเห็นอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเห็นกายในกาย นะถ้าบุคคลตายแล้วเป็นเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน ก็มีแต่กายอย่างเดียว ยังไม่ได้เผาก็เป็นกายไม่มีกายในกายปรากฏ เพราะฉะนั้นกายในกาย ปรากฏอยู่แต่เฉพาะในบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่บุคคลที่เป็นๆอยู่ เขาก็ปรากฏของเขาอยู่กายในกายบุคคลไหนกำหนดกำหนดรู้ กายในกายคือเห็นความเคลื่อนไหวใน ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั้นในร่างนั้น ในบุคคลนั้นคือเห็นตัวเองนั่นแหละ การเคลื่อนไหวของตัวเองนั่นแหละชื่อว่าเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำก็จะได้อานิสงส์ ตามที่กำหนดไว้คือมีสติแล้วก็มีปัญญา มี รู้แจ้งเห็นจริงสัจธรรมตามที่เป็นจริงนะก็ฝากไว้ให้พิจารณาเรื่องเห็นกายในกายคือเห็นอย่างนี้